แล้วเราจะมาดูกันว่ามีอะไรอยู่ในนี้ อุ๊ย อ้าปากใหญ่เลย
โอ้ อ้าปากใหญ่เลย
น้องๆอ้าปาก โอ้ย ลูกนก ไข่นกกลายเป็นลูกนกแล้วค่ะ พี่ๆเพื่อนๆทุกคน น้องไม่ส่งเสียงด้วย น้องอ้าปากน้องคงคิดว่าแม่น้องมา ดูสิ
อืม เราเจอรังนก ดูสิทุกคน มีไข่ด้วย เห็นไหม เห็นไหม มีไข่นกอยู่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกัน ว่าจะเจออีกไหม ทุกคน นี่คือวันที่สอง มาดูไข่นกกัน เฮ้ย เปิดแล้ว อ้า มีสองฟอง ตักทุเลนิดนึง ไม่อยากเปิดมากนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะผิดจากธรรมชาติเดิมไป นี่สองฟอง อืม เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกัน อุ๊ย แบกนิดนึง แบกนิดนึง แวบ เฮ้ย เพิ่มอีกฟองนึงค่ะทุกคนเป็นสอง เป็นสามฟองอยู่ในรังอย่างน่ารัก น่ารักมากเลย นี่ โอเค ไหวไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูอีกว่าจะมีสี่ฟองไหม <laughs> ฮัลโหลทุกคน วันที่สี่ก็คือเมื่อวานนี้นะคะ ที่เราสำรวจไข่นกนะ เราวันที่สี่เราไม่ได้มา แต่วันนี้เป็นวันที่ห้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะมีไข่กี่ฟองนะคะ ก็คือตรงนั้นนะคะ ต้นนั้น วันนี้มันฝนตก ไม่รู้ว่ารังไข่นกจะเปียกหรือเปล่า เราไปดูกันค่ะน้องๆจะเป็นยังไงบ้างนะ มีไข่สี่ฟองค่ะทุกคน
แปดวันผ่านไปค่ะ เราไม่ได้มาที่ไร่หลายวันนะคะ หญ้าขึ้นเร็วมาก เพราะว่าฝนตกแทบทุกวันนะคะ แล้วเราจะมาดูกันว่ามีอะไรอยู่ในนี้ อุ๊ย อ้าปากใหญ่เลย
โอ้ อ้าปากใหญ่เลย
น้องๆอ้าปาก โอ้ย ลูกนก ไข่นกกลายเป็นลูกนกแล้วค่ะ พี่ๆเพื่อนๆทุกคน น้องไม่ส่งเสียงด้วย น้องอ้าปากน้องคงคิดว่าแม่น้องมา ดูสิ โอ้โห น่ารักจังเลย อ้าปากใหญ่เลย ทุกคน โอ้ย
โอ้อาปากใหญ่เลย
น่ารักอ่ะ ดูสิคะขนยังมา ขนเริ่มมาแล้วอ่ะ ไม่รู้น้องฟักตั้งแต่วันไหนนะ ดูสิ เนี่ย อ๋อ มีขนมีอะไรแล้ว น่ารักชะมัดเลยอ่ะ โอ้ย เจ้าลูกนก น่ารักมาก น้องไม่คุยด้วยเลยค่ะ จิ๊บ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  น้องไม่คุยด้วย ไม่อ้าปากละ เมื่อกี้น้องคงคิดว่าเป็นแม่เนาะค่ะ โอ้ กล้องไม่โฟกัสเลย อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆนะคะทุกคน นี่นะคะ
จิ๊บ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 
ขาเราก็แช่น้ำนะคะ นี่ค่ะ
เด็กๆว่าไง ว่าไงคะ
สืบเนื่องจากว่าเราก็ไม่ได้มาหลายวันนะคะ น้ำมีขึ้นบ้างลงบ้างนะคะ แล้วก็ลูกนกนี่ก็คือฟักไข่แล้วค่ะ แม่นกฟักไข่เป็นตัวแล้วนะคะ อื้อหือ แจ๋วจริงๆนะคะ เนี่ย โอ้โห ร้องใหญ่เลย แต่ดูเหมือนว่าน้องจะมีสามตัวนะคะ อีกไข่หนึ่งน่าจะ น่าจะอยู่ใต้ตัวพวกนี้ หรือไม่ก็อาจจะโดนกินไปแล้วก็ได้นะคะ โอ้ย น่ารักจังเลย น้องกำลังมีปีกมีขนนะคะ เหมือนลูกไก่ตัวเล็กๆนะคะ ร้องใหญ่แหกปากกันเข้าไป เดี๋ยวแม่เองมาจิกฉันไม่ไหวนะเนี่ย ไม่ได้สัมผัสนะคะ อุ๊ย น้องหลับ แค่มาแอบถ่ายเฉยๆนะคะทุกคน ห้ามดราม่าเราเด็ดขาดนะ โอ้ย น่ารัก น่ารักมาก อ่ะ ปิด ปิดรังไว้เหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวแม่เขามานะคะ ดูแค่นี้พอ นี่ อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน และนี่คือเช้าวันต่อมานะคะ เราจะพาทุกคนมาดูลูกนกอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะเป็นยังไงนะ โตขึ้นบ้างหรือยังนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน อุ๊ย อ้าปากใหญ่เลย น้องอ้าปากอีกแล้วค่ะทุกคน แหม แหม หิวอะสิ แม่ยังไม่ป้อนข้าวเหรอวันเนี้ย อืม เด็กๆ โอ้โห ปีก ปีกมาเต็มค่ะ จากเมื่อวานนี่ปีกน้อยกว่านี้นะทุกคน ทุกคนย้อนภาพกลับไปดูนะคะ โอ้ย วันนี้ปีกมาเต็มค่ะ แหกปากใหญ่เลย ร้องเก่งกินเก่งแบบนี้ต้องแข็งแรงมากแน่ๆเลยค่ะ โอ้ ทุกคนดูสิคะ อืม น่ารักนี่ โอ้โห โอ้โห อ้าปากกว้าง น่าเกลียดน่ากลัวมาก เห็นลิ้นไก่เลยมั้งน่ะ โอ้โห ไหนอีกทีลูก อีกที อีกที อ้าปากให้แม่ดูหน่อย ไหนขอดูข้างในหน่อย <laughs> โอ้โห น่ารักมาก สวัสดีทุกคนและนี่ก็เป็นเช้าอีกวันที่สามนะคะ ที่เรามาดูลูกนกกัน มาดูซิว่าจะตัวโตแค่ไหนแล้ว ไหน ฮัลโหล ฮัลโหล เด็กๆว่าไง อ้าววันนี้ไม่ตอบสนองอะไรเลย ไม่อ้าปากเลยค่ะ สงสัยแม่นกเพิ่งจะป้อนข้าวไปมั้ง แต่สังเกตเท่าที่ดู โอ้ปีก ปีกยาวขึ้นค่ะทุกคน ใช่ไหม ปีกยาวขึ้นแล้วก็รู้สึกว่ามันจะไม่เรียบเหมือนเดิมอ่ะ จะฟูฟู หรือว่าเขาหัดกระพือปีกหัดบินกันบ้างแล้วเนี่ย โอ้ย สามตัวลืมตาด้วยค่ะ ทุกทีเนี่ยไม่ลืมตา ดูอันนี้ตาแป๋วเลย อ้าวกล้องไม่โฟกัสซะงั้น ตาแป๋วเลยค่ะทุกคนสังเกตที่ดวงตานะคะ ตาแป๋วปีกฟูค่ะ ตัวนี้ก็จะเรียกว่าโตขึ้นหรือเท่าเดิมก็ไม่แน่ใจ แต่ปีกนี่เห็นได้ชัดเลยค่ะว่ายาวขึ้นนะคะ โอ้โอ้โอ้อาปากแล้วค่ะ เริ่มอ้าปากแล้วหิวแล้ว เริ่มจะหิวค่ะ มีตัวเดียวแหกปากค่ะ นอกนั้น เฉยเพิกเฉยเมินค่ะเมิน แต่สังเกตว่าทุกตัวลืมตาค่ะ ซึ่งทุกๆวันที่ผ่านมาเนี่ย นางไม่ลืมตา ลืมหูลืมตาเลยนะคะ สักตัว นี่ เอ้ย น่ารักจังเลยอ่ะ อืม แต่พรุ่งนี้เราไม่ได้มาไล่นะสิทุกคน เราไม่ว่าง ไม่แน่ใจว่ามะรืนมามันจะยังอยู่ไหม หรือว่าบินไปแล้วก็ไม่รู้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะ ความน่ารักของลูกนก พูดถึงนก พวกนี้นกกระจิบกระจอกกระจาบอะไรพวกนี้มันก็มีอยู่ทั่วๆไปแหละค่ะ แต่ว่าเราไม่ค่อยได้มาสังเกต ชีวิตหรือว่าพฤติกรรมของเขานะคะ นิกาเองก็เพิ่งจะมาถ่าย มาเห็นอย่างเงี้ยค่ะ อ๋อ ร้องใหญ่เลย เนี่ยค่ะ โอ้โห ปีก อืม ปีกยาวขึ้นนะคะ ปีกน่าเกลียดเนาะ <laughs> โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูใหม่ เอ้ย ไม่ใช่พรุ่งนี้มะรืนนะคะ พรุ่งนี้ไม่ได้มา เดี๋ยวมะรืนมาดูใหม่นะคะว่าน้องจะมีพัฒนาการที่ดีขึ้นหรือแย่ลงหรืออย่างไรอะไรแบบไหน มาคอยลุ้นกันจ้า
ทุกคนคะเมื่อวานเราไม่ได้มาวันนี้เราก็เลยแวบมาดูน้องนกน้อยหน่อยนะคะ ปีกจะเต็มหรือยังนะ ไปดูกันค่ะลุ้นลุ้นลุ้นเฮ้ย ทำไมเงียบ ทุกคนมันว่างไม่มีนกเลย นกหายไปแล้ว บินไปเบิดแล้ว ว่างค่ะเหลือแต่ขี้ ดู สภาพ โอ้ยเราก็นึกว่าจะมาเปิดดูแล้วเห็นนกแบบว่าปีกเยอะๆขนเยอะๆอะไรเงี้ย ดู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  มันทิ้งขี้เป็นที่ระลึกให้เราดูค่ะทุกคน สรุปนะคะเจ้านกน้อยก็ที่เราได้ดูตั้งแต่มีไข่หนึ่งฟองสามฟองสี่ฟองห้าฟองจนฟักเป็นตัวนะคะแล้วก็บินจากไปแล้วนะคะว่าจะมาทำสตอรี่แบบว่าเออถึงตอนฝึกบินอะไรอย่างเงี้ย ก็สายไปซะแล้วค่ะลืมเผลอวันเดียวไปซะแล้ว
โอเคค่ะทุกคนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ